สวัสดีบรรยากาศยามบ่ายๆค่อย ตะเว็นเริ่มตกดิน บ่ทันตกดีดอกค่ะพี่น้องยังฮ้อนอยู่ รอให้เซาฮ้อนเนาะค่ะจังออกมา โอ้อากาศฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนหลาย อ้าวคลิปนี้ค่ะ สิพาพี่น้องมาเก็บยอดผักบุ้งเด้อค่ะยอดอ่อนๆงามๆเป็นตาผัดเป็นตาแจ่วค่ะพี่น้อง ผักบุ้งธรรมชาติ ยอดกำลังงามๆเลยค่ะ ไปบ่าวสุวิทย์เอาหัวเขาคอกอยู่ บ่าวสุวิทย์ลงเก็บเลยค่ะ ยอดงามๆอ่อนๆพี่เด้อเฒ่ากะตา
สวัสดีครับ เป็นจะไดเนาะฮ้อนบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนค่ะต้องรอให้แดดลมตกก่อนจะค่อยออกจากบ้านมาได้ แต่ว่ามื้อนี้ก็ แพ็คปลาจอมแหละค่ะปลาจอมกุ้งจอมส่งพี่น้องเนาะค่ะทยอยส่ง แต่ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกค่ะ
ถ่ายดูเดี๋ยวพี่น้องเบื่อ
ถ่ายดู เดี๋ยวก็ <laughs> จะสิว่าจะได้
มีมาม่า
เดี๋ยวสิมีมาม่าอีก
ต้มยำ
<laughs> เดี๋ยวสิมีเซอร์ไพรส์อยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> เซอร์ไพรส์อีหยังทะเลาะรุ่นค่ะ <laughs> กับปลาจอมกุ้งจอมนี่
ไม่หยังล่ะ
เก็บผักบุ้งไปผัด
กินแรง
กินแรง
เปลี่ยนอาหารเนี่ย
เปลี่ยนเมนูกินผักบ้าง
หนวดงามงาม
สะท้อนแสงแดดได้จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องฟังนี่
เกี่ยวตั้มสมมึงนะ
เนาะตำสมแจ่วคือสิแซ่บ
งามเลย มีสุยางในหนา
แม่นค่ะย่างมาอันใดก็ได้เก็บกิน
เมียน
ใส่กระตา
เนี่ยบ่ลงมา
บ่ลงแล้วกระจานเปียกเนาะเอาถือเอา
สิบ่อาบน้ำ
นี่พี่น้องงามๆอาบแล้วเนาะ สิไปเฮ็ดธุระอีกอยู่
ไปใส่
ขานเปลี่ยน ผัดหอนๆผัดพริกเนาะ เจ้าก็นี่ก็มักผัดใส่บกพริก
เมียน
ผัดพริกน้ำมันหอย
มันสิออกรสชาติ
มักกินพริกค่ะ ผู้แน่เพิ่นก็มักผัดใส่กระเทียมซื่อๆอะไรดูดตีนน่ะ
พริกกะลอก็เด้อพี่น้องคันว่าฮะ
อะไรดูดเท้าดืดๆๆๆเลย
ขี้กระตือ
โอ้ยไม่เอาแล้ว ในสระเราไม่ได้มีปิงนะ
บ่มี
อุ้ยบอกหอยเสลีมันขึ้นว่าใครล่ะ แต่พอเห็นหอยปังไข่ว่ะ
ดิ
ย่านได้มางมไปกินอยู่เด้อ
มีสุยางในสระนี่
หอยปังนี่
มีทุกอย่าง
เอามาปล่อยไว้หลายแล้วไหมอันนั้นเชอรี่
หอยปังจ้า นี่เขาจุบกันอยู่นี่
ไหน หอยเซอรี่โอ้ย
หอยปัง
หอยปัง
เขากำลังผสมพันธุ์เดี๋ยวก็ไข่แล้ว ไปเขาสอบอยู่กับผักบุ้ง ไป ไม่มีความสุขนะ
ปุ๋ย มีคนเด็ดไปแล้วฟังหน่อย
เนี่ย
เอาเด็ดมาฟังพี่
บอนเด็ดกระสิหลือ
ให้เพิ่นไต่ลงไหม
เนี่ยเอาอันนั้นขึ้นมันเลยงามเอาหยา มักหมักเลยพัดแล้วก็นั่งกินซื่อๆไหม แซ่บ จะนับ
จะนับไปว่าหยังอยู่
บ่ฮู้
เว้าเฮ็ดหยังบัดนี้
หยอด เขาเอิ้นผักบุ้งแดง
อันนี้ผักบุ้งแดง ฮ้อนปานนี้เป็นตาฝนตกแห้งเนาะเอ้ยฮ้อน
42 องศาแหละเนาะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนสุดยอดเลยค่ะ
42 องศา ปาดมึงอย่า
หลากหลายเมนูจัดสรร เสียงเพิ่นหักดังเปาะเปาะเปาะ ยกขึ้นสิ สวยๆ
พุ่นทางพุ่นจะมันหลาย
ใช่ทางนี้ก็หลายคือกัน
มึงก็เดือนเอาแน่ที่เนาะ
ฮะ โอ้ยยอดงามค่ะ นี่พี่น้อง ผักบุ้งแดง
ผักบุ้งไฟแดง
ปัจจุบันก็สิไปเป็นผักบุ้งไฟแดง ไปเอาฟังผุนติ
เนี่ยฟังผุนหลาย ฟังนี้หมดแล้วเขาดิด เออ มองนี่ลึก
มันเป็นหลุมน้ำออกได้หมด
ที่ต้มคักๆ ที่เคียงหัวเขา อู้เขาเก็บมาหอดปีเขามาเก็บก่อนเฮา
มาเก็บก่อน ผู้ใดเก็บก่อนเจ้าของสระ
ผู้ใด สายไฟก็หายแล้วนะ หายหอนยอดผักบุ้งมานี่ จับมือดมมาบ่
เดี๋ยวลบไปเฮือนสิไปถามผู้ใดบังอาจมาเก็บผักบุ้งก่อนฉัน
มาเก็บบังนี่แหละ บ่โดน เออ นี่เห็นบ่ลูกมัน
ลูกหอยปังนะ
เออ
เขาได้หน่อยๆ มาปล่อยนำอยู่เด้
ออกแล้ว
ก็มาปล่อยหลายเนาะ ในสานั่นสิลงงมอยู่ ย่านเป็ดกินหมด มันเลิกบ่
ท่วมหัว
ท่วมหัวเลยค่ะ จะสูบน้ำใส่ติละเนาะ
ท่วมหัวนี่โปรตีน
เว้าไปแต่จับโกนหัวลงน้ำ
จะไปสิกดไผ มาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะ
หมดยัง ส่ำนี้ก็พอกินพออยากแล้วค่ะพี่น้องมา
บ่ฝามาให้นำนี่
โอ้ย เธอก็ย่างไปเอา มันเจ็บตีน
บ่ ไว้นั่นแหละ เอา อันนี้ก็พ่อผัด
เอาขึ้นมาดูสวยๆ สิ ไม่ต้องเดินมา อยู่นั่นแหละ เอากระตาไปถือด้วย จะเอาภาพนิ่ง หันกระตามาให้สันเบิงดู นี่ สวยๆ เลยค่ะพี่น้อง <laughs> อย่าเฮ็ดหน้าคืออีโต้หลาย
ว่ามันสั่นที่ล่ะ
โอ้ย อุ้ย ฟ้าฮ้อง
ฮะ อ้าว ฝนสิตกแล้ว
ฝนสิตก สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกๆ คอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยค่ะพี่น้อง พามาเก็บผักบุ้งไปเฮ็ดแนวกินแนวอยาก ลาไปก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ไป
นะครับ ลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ
<laughs> เธอจะหยอดทำไม <laughs> โอ้ย
เอาผ้ามาเนี่ย